สวัสดีครับพบกับผม Magumaron นะครับกับเกม Panila Saga นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวกิจกรรมนะครับที่เพิ่งเข้า เซิร์ฟ 20 มานะครับเพราะว่าผมก็เล่นอยู่ที่เซิร์ฟ 20 เอ๊ะไม่ใช่ 20 สิ 19 นะครับเพิ่งเข้าเซิร์ฟ 19 มานะครับ โอเค กิจกรรมแรกนะครับที่จะมารีวิวนะครับก็คือกิจกรรม ส่งเสริม 7 ดารานะครับ 7 Star Rivalry นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็ จะเป็นกิจกรรมล่าค่าหัวนะครับทั่วไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ Quick Battle นะครับทั้งหมด 15 ครั้งนะครับกิจกรรมมีทั้งหมด 7 วันนะครับเพราะฉะนั้นสายฟรีนะครับอย่าลืมนะครับกด Quick Battle ใช้เพชรนะครับกดนะครับอย่างน้อยวันละครั้งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรางวัลกิจกรรมเนาะ อย่างที่2เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมการต่อสู้กับบอสออสเวลนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปนะครับวิธีการลงบอสออสเวลนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเนาะว่ามันมีกิจกรรมการลงบอสออสเวลนะครับ หลักการตีบอสยังมีเหมือนเดิมนะครับก็คือเริ่มวันมานะครับให้เรารีบตีบอสก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะอัพตัวละครนะครับให้เรารีบตีบอสก่อนนะครับเพื่อให้บอสมันจำไอ้ค่านี้นะครับอุ้ยมันจำอยู่แล้วนี่นะ อ๋อถ้ามันจำอยู่แล้วก็ดีเลยนะครับ โอเค ก็จริงๆเราควรจะดองไว้ตั้งแต่ตอนที่ กิจกรรมมันบอกแล้วนะครับว่าวันพรุ่งนี้บอสจะมานะครับ มันจะมีแบบนี้ครับมันจะมี spoil อยู่นะครับว่า เอ้ยอีเวนต์หน้าเนี่ยมันจะมาแล้วนะอีก1วันนะครับวันนั้นเนี่ยเราก็ควรจะดองนะครับไม่อัพตัวละครเลยวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เล่นบอสตัวนี้ง่ายนะครับแต่ว่า สำหรับผู้เล่นที่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ID เริ่มโตแล้วเนี่ย ไม่ดองก็ได้นะครับจริงๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะถ้าเราอัพเลเวลตัวหลักนำนะครับ บอสตัวนี้จะไม่ยากเลยนะครับ ก็จะให้ของนะครับเป็นของเพื่อ สุ่ม Wishing Pool นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย Wishing Pool นะครับ พูปรารถนานะครับผมแนะนำนะครับว่า ชั้นแรกนะครับให้เลือกประมาณนี้นะครับอันแรกที่ต้องเลือกเลยก็คือตั๋วสุ่มนะครับเพราะว่ามันให้ค่อนข้างเยอะนะครับให้3อันนะครับก็ถือว่าคุ้มกว่าเพชรอีกนะครับ รองลงมาเนี่ยผมให้เป็นเหรียญนะครับเพราะว่าเหรียญเนี่ยสามารถเอาไปซื้อเพชรส้มได้เยอะมากนะครับแล้วก็ช่วงกลางเกมนะครับ สายฟรีก็จะเริ่มทองขาดแล้วนะครับส่วนช่วง late game เนี่ย สายเติมนะครับต่อให้เป็นสายเติมก็ตามนะครับทองก็จะขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาทองก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ อันที่3นะครับจะเป็นเพชรนะครับทีเนี้ยอันที่4เนี่ยแล้วแต่เลยนะครับว่า คุณต้องการอะไรนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมอัพศาสตราวุธไม่ได้นะครับช่วงนี้ผมต้องการอัพศาสตราวุธผมก็เลือกอันนี้ไปนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะต้องการอาหารนะครับเพื่อไปอัพตัวละครนะครับคุณก็สามารถเลือกอาหารได้นะครับคุณอยากจะ อัพอาวุธนะครับ คุณก็เลือกหินอัพอาวุธได้นะครับ คุณขาดผงส้มมากๆนะครับ คุณก็เลือกผงส้มได้นะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ย ผมอยากอัพ สตาวุธไวๆนะครับ เพราะผมดองผงส้มมาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลือกอันนี้นะครับ ของอัพสตาวุธนะครับ ทีนี้นะครับชั้น2นะครับ ชั้น2เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ ที่ผมแนะนำให้เลือกนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมก็ตามนะครับ ก็คือ หินอัพพลังแฝงขั้น2นะครับอันเนี้ยหลายคนเรียกว่าสมุดนะครับ ผมเรียกสมุดตามเขาก็ได้ก็คืออันนี้นะครับจำเป็นมากๆนะครับ มันใช้เยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยยังไงก็ต้องเลือกนะครับ ทีนี้เนี่ยอีก 2 อันเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ว่าคุณต้องการอะไร ส่วนตัวคิดว่าเก็บผงส้มก็ไม่แย่นะครับ ไอตัวสุ่มก็ไม่แย่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะเอาตั๋วสุ่มกับ ของอัพศาสตราวุธนะครับ เพราะว่า ผมขาดของอัพศาสตราวุธมากๆเลยนะครับ ผงส้มรอบนี้ผมยังไม่ขาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมดองจากอีเวนต์ก่อนๆมาเยอะมากนะครับ ทีนี้นะครับชั้นต่อไปนะครับ ผมแนะนำเลยครับ 2 อันนี้ครับเท่านั้นนะครับ ยกเว้นว่าคุณอัพเลเวลพลังแฝงนะครับ ตัวหลักของคุณถึงขั้น 3 แล้วนะครับ หรือว่าถ้าคุณเล่นไปไกลมากนะครับ จนถึงบทที่ 20 กว่าแล้วนะครับ คุณอาจจะไม่เอาตัวนี้ก็ได้ คุณอาจจะเอาเป็นอันนี้แทนนะครับ เพื่อเอาไปอัพเขาเรียกอะไรอะวงจรพลังเพื่อเอาไปอัพวงจรพลังแทนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเพิ่งอยู่บทที่ 17 เท่านั้นนะครับ ผมจะรีบดันตัวนะครับ ให้ผ่านบทที่ 17 ไปให้ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เอาหินอัพพลังแฝงนะครับ ทีนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ อันสุดท้ายเนี่ย ถ้าคุณเป็นสายเติมนะครับ ผมแนะนำให้คุณรอก่อนนะครับ ว่าคุณอาจจะอยากได้ตัวใน เดี๋ยวนะครับ ผมกดค้างนิดนึง คุณอาจจะได้อยากได้ตัวในฝั่งซ้ายนะครับ หรือคุณอาจอยากจะได้ตัวใน หีบนี้นะครับ แล้วแต่เลยว่าถ้าคุณเป็นสายเติมนะครับ คุณเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะเอาอันไหนนะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะเอาอันไหนนะครับ แต่ถ้าคุณแล้วก็คุณสามารถดองไอเทมกิจกรรมไว้นะครับ จนถึงวันท้ายๆก็ได้นะครับ เพื่อสมมุตินะครับว่าวันท้ายๆเนี่ย คุณขาดโอลิเวอร์1ตัว คุณจะขึ้นลุงนะครับ หรือว่าวันท้ายๆเนี่ยคุณขาด ไอ ตัวนี้นะครับ คุณอยากได้มอลลี่มาอัพดาวนะครับ คุณก็ค่อยมาเลือกทีหลังได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายฟรีนะครับ ผมแนะนำให้เลือกไปเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการเก็บของให้ได้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่จะดันด่านให้ไวที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเอาทรัพยากรให้ไวที่สุดนะครับ ในชั้นแรกนะครับ ของที่ผมแนะนำให้เอานะครับ มี 2 อันนะครับ ก็คือหีบนี้นะครับ หีบซ้ายนะครับ เพราะหีบซ้ายเนี่ยตัวละครในหีบซ้ายเป็นตัวละครที่หายากกว่าหีบขวานะครับ ตัวละครในหีบซ้ายเป็นตัวละครที่หายากกว่านะครับ ผมแนะนำให้คุณหยิบเป็นมอลลี่นะครับ ไม่ก็เป็นอินกริดนะครับ หรือถ้าคุณไม่มีตัวแบกมังกรจริงๆนะครับ แล้วก็นูเอะคุณมีเยอะนะครับสามารถเอาน้องไปแล้วขึ้นแดงขึ้นลุงได้นะครับ ก็สามารถเอานูเอะได้นะครับ 3 ตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำนะครับฮิปนอตผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ น้องเก่งก็จริง แต่น้องเป็นตัว flex นะครับ ตัว flex หมายความว่าน้องไม่ต้องแบกน้องก็เก่งแล้วนะครับ น้องไปยืนเท่ๆสวยๆน้องก็เก่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องรีบเอานะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แต่ถ้าสายเติมตัวแบกคุณเยอะมากๆแล้ว คุณอยากปั้นน้องก็เอาก็ได้นะครับ ผมตอนนี้ผมพูดถึงสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอาฮิปนอตเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะแนะนำให้เอาแค่ อินกริด มอลลี่นะครับ ไม่ก็ตัว นูเอะนะครับ ถ้าคุณอยากปั้นนูเอะจริงๆนะครับ ส่วนหีบนี้นะครับ หีบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าทุกตัวในหีบนี้เนี่ยสามารถแลกได้จากการเก็บแต้มแลกในตู้ปกตินะครับ ยกเว้นแต่ว่าคุณอวยจริงๆนะครับ คุณต้องการจะทำน้องเป็นแบบ5ดาวตัวแรกอะไรอย่างนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ตัวหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถเลือกได้ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณเป็นสายฟรีหรือเป็นสายเติมน้อยนะครับ คุณอาจจะเลือกเป็นออลิเวอร์หรือคาตาลีน่าก็ได้นะครับ ถ้าคุณอวย 2 ตัวนี้จริงๆนะครับ และตั้งใจเลยนะว่าจะทำ2ตัวนี้เป็น 5 ดาวตัวแรกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะสามารถหยิบ 2 ตัวนี้ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับที่ อาจจะหยิบนะครับก็คืออันนี้นะครับ คุณอาจจะหยิบเป็นหินอัพพลังแฝงขั้น2ขั้น2ครับ หรืออาจจะหยิบเป็นสมุดนะครับ2นี้เป็น choice ที่ดีทั้งคู่นะครับ หรือ คุณของขาดจริงๆนะครับ คุณอาจจะหยิบเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือกรณีที่คุณ เป็นคนชอบเล่นหวยนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในดวงตัวเองสูงนะครับ คุณก็อาจจะเลือกเป็นเศษม่วงก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมดวงกุดนะครับ ผมเปิดเศษม่วงไม่ค่อยได้ตัวดีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมจะเลือกนะครับ ผมอาจจะเลือกเป็นหินอัพพลังแฝง ขั้น2นะครับ ถ้าผมจะเลือกอันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ผมก็เลือกอันนี้นะครับ ผมจะเอาหินอัพพลังแฝงนะครับ เพราะว่า ผมต้องการที่จะทำทีมโอลิเวอร์โรแลนด์นะครับให้ไวที่สุดนะครับ แล้วโอลิเวอร์ผมได้แล้วนะครับ ผมก็เหลือแค่โรแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น แนวทางที่ผมจะหยิบนะครับก็กด confirm ไปเลยนะครับ confirm ทีนี้นะครับ ถ้าคุณเป็นสายฟรีนะครับ คุณรีบกดไปเลยนะครับ สายฟรีเนี่ยเราควรรีบเอาของมาใช้นะครับได้หินอัพพลังแฝงขั้น2ดีมากนะครับ เราควรรีบกดเอาของมาใช้นะครับเราจะได้ID เราจะได้ ไม่ได้ห่างจากสายเติมมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจนี้นะครับ มีอีกกิจหนึ่งไหมนะครับอีกกิจหนึ่งนะครับก็คือAutumness Beauty นะครับหรือว่าAutumn เนี่ยฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหม เป็นกิจฤดูใบไม้ร่วงนะครับ กิจทุกกิจนะครับที่เป็นกิจ season แบบนี้นะครับกิจฤดูแบบนี้นะครับมันจะมีร้านเพชรนะครับ ร้านเพชรเนี่ย ผมจะบอกว่าปกติเนี่ยผมจะบอกว่าให้เหมาตัวซุ่มนะครับแล้วก็ อาจจะซื้อผงส้มนะครับหรืออาจจะซื้อทองนะครับแต่ผมจะบอกว่าเฉพาะรอบนี้เท่านั้นนะครับอย่าซื้อนะครับ ถ้าคุณไม่ใช่สายเติมจริงๆนะครับอย่าซื้อนะครับเก็บของนะครับไว้อัพไว้ไปเปิดตัวละครนะครับ ตัวเมฟิสโตดีกว่านะครับที่กำลังจะเข้าในอีก 2-3 วันนะครับ ถ้าคุณเราต้องเก็บเมฟิสโตอย่างน้อย2 Copy นะครับเราต้องมีเมฟิสโตอย่างน้อย2 Copy นะครับเราถึงจะสามารถใช้ เดี๋ยวนะฮะ เราถึงจะสามารถใช้ ไอ้นี้อะครับ ไอเศษม่วงที่เป็นตัวอะไรก็ได้ครับ เราต้องมีตัวละคร2 Copy ก่อนนะครับเราถึงจะใช้อันนี้อัพตัวละครได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเล่นเมฟิสโตนะครับหรือจริงๆไม่จะเล่นก็ได้แหละน้องน้องแบบจำเป็นพอสมควรแล้วน้องก็เก่งมากๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณดองเพชรนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องซื้อเลยนะครับให้ไปรอเปิดน้องเมฟิสโตเอาอย่างเดียวนะครับ ปกติกิจกรรม ตัว Limited นะครับมันจะมีกิจกรรมที่ถ้าเราอัพตัว Limited ถึงกรอบทองได้นะครับในเวลาอีเวนต์นะครับมันจะให้ทรัพยากรเราด้วยนะครับเป็นพวกหินแดงนะครับหรือว่าหินอัพพลังแฝงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้2เด้งนะครับเราจะได้ตัวด้วยเราจะได้ทรัพยากรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นดองนะครับดองเพชรไม่ควรกดสักอันในนี้นะครับ อันนี้สำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นวานนะครับ กิจที่แล้วนะครับคุณเพิ่งซื้อเพชรไปเยอะมากเพื่อเปิด scroll ฟรีนะครับ คุณสามารถ ซื้ออันนี้ได้นะครับอันนี้เป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ เพื่อไปเปลี่ยน อาวุธของคุณนะครับให้มันตรงสายนะครับอันนี้หายากมากๆนะครับบอกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอันนึงนะครับที่สายเติมนะครับ สามารถซื้อได้นะครับ หรือสายเติมอาจจะซื้อเป็น สายเติมก็สายเติมอะเนาะเขาจะซื้ออะไรก็ซื้อนะครับ ถ้าคุณวานมากนะครับคุณสามารถเหมาได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณเป็นปลาที่เป็นแบบ เป็นปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ยังไม่ถึงวาฬนะครับ ผมแนะนำให้กดอันนี้ไว้สัก 2 อันก็ดีนะครับ แต่กรณีนี้คือคุณต้องดองเพชรไว้ประมาณ 30,000 นะครับ เพราะว่าคุณต้องใช้เพชรประมาณ 20,000 ในกิจของเมฟิสโตนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจนี้นะครับ กิจนี้นะครับผมแนะนำให้ข้ามก่อนนะครับ เพราะว่าเมฟิสโตกำลังจะเข้านะครับ อันนี้รวมถึงกรณีคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วมันมีกิจซีซั่นอื่นด้วยนะครับ ห้ามซื้อของในร้านเพชรเด็ดขาดนะครับ ดองเพชรไว้ซื้อไว้สุ่มตัวเมฟิสโตนะครับ จำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็ได้ของเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยไปที่ Premium Pass นะครับ Premium Pass รอบนี้นะครับ จะให้เป็น ของอัพอาวุธนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณ ผ่านบทที่ผมเดานะ น่าจะแบบผ่าน 18 ไปนะครับ หินนี้มันน่าจะเริ่ม drop แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณ เลือกเป็นหินอันที่2นะครับ ถ้าคุณจะเลือกนะครับ ไอหินตรงนี้มันจะสามารถเพิ่มเลเวลของอาวุธคุณได้นะครับ แล้วอาวุธคุณเนี่ย จะอัปเกรดไปอีกขั้นนะครับ พลังมันจะได้เพิ่มไปเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นแพ็คที่คุ้มมากๆอันนึงนะครับ เพราะว่าไอหินแดงเนี่ยก็หายากพอสมควรเลยนะครับ ก็สามารถตำได้นะครับ ทีนี้ก็ น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเค โดยสรุปก็คือ เราควรดองเพชรนะครับ เพราะว่าเมฟิสโตกำลังจะเข้านะครับ แล้วก็กิจนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเป็นสายเติมนะครับ คุณสามารถดองไว้ก่อนได้นะครับ เผื่อว่าวันท้ายๆเนี่ยคุณอยากได้อะไร คุณค่อยมาเลือกเอานะครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายฟรีนะครับ รีบกดไปเลยนะครับ รีบเอาของนะครับมาพัฒนา ID ของคุณนะครับ ไม่งั้นคุณจะโดนสายเติมทิ้งห่างไปไกลนะครับ โอเคนะครับ ก็ สรุปรีวิวกิจกรรมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ